ใครอยากได้บ้านเดี่ยวมาทางนี้เลย บ้านที่นี่มีทั้งหมด สี่ type นะ type ที่เราพามาชมจะเป็น type A ค่ะ เข้ามาก็จะมาพบกับที่จอดรถเลยนะ
ค่ะ
กว้างมากๆเลยค่ะ แถมยังมีที่ชาร์จสำหรับรถใช้ไฟฟ้าด้วยค่ะ เราจะพาเพื่อนๆไปชมด้านในกันนะคะ บ้าน type นี้จะเริ่มต้นที่
คะ
หนึ่งร้อย ตารางวานะ สาม ห้องนอน สี่ ห้องน้ำค่ะ เข้ามาภายในก็จะมาพบกับห้องโถงที่กว้างมากๆเลยนะประกอบไปด้วยห้องนั่งเล่นนะคะ
ประ
ซึ่งเป็นศูนย์รวมของครอบครัวเลยนะสำหรับบริเวณนี้ และยังมีประตูเชื่อมไปยังสระว่ายน้ำด้วยนะคะ ด้านนี้จะเป็นมุมรับประทานอาหารนะ พร้อมด้วยครัวสไตล์ยุโรปค่ะ ที่มีเคาน์เตอร์ island ให้ด้วย แล้วก็มีการ built-in อย่างสวยงามเลยนะ ม่านภายในจะเป็นระบบไฟฟ้านะ ขยับนิดนึงก็ปิดเปิดได้เลยนะ ส่วนด้านนี้จะเป็นครัวไทยค่ะ ภายในนะคะเขาก็มีการ built-in ให้เราใช้พื้นที่ได้อย่างคุ้มค่าที่สุดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชั้นวางต่างๆ มีช่องเก็บของให้เยอะมากๆเลยค่ะ เราจะพาขึ้นไปชมชั้น สอง กันนะคะ ห้องที่พาไปชมจะเป็น Master Bedroom ค่ะ ภายในห้องนะคะก็กว้างขวางมากๆเลย มีการตกแต่งที่ครบจัดเต็มเลยนะคะ แถมยังมีระเบียงที่กว้างอีกด้วย มองเห็นวิวสระว่ายน้ำของบ้านเราด้วยนะ ถัดมาก็จะพาไปชม Walk-in Closet ของ Master Bedroom กันค่ะ มีตู้แบบ Built-in นะคะ ใส่เสื้อผ้าและกระเป๋าได้แบบจุกๆไปเลยนะ มุมนี้ก็ถูกใจผู้หญิงแบบเรามากเลยค่ะ ห้องน้ำของ Master Bedroom นะคะ ก็กว้างมากๆเลยค่ะ ถัดมาก็จะพาไปชมห้องนอนที่ สอง กันนะคะ ภายในห้องนอนของบ้านหลังนี้นะคะ จะมีห้องน้ำให้ทุกห้องเลยนะ แล้วก็มี Walk-in Closet ให้ด้วยค่ะสำหรับห้องนี้นะคะจะเป็นวิวทะเลสาบและสนามหญ้าที่อยู่ด้านหลังของตัวบ้านนะ ถัดมานะคะเราจะพาไปชมห้องนอนห้องที่ สาม กันค่ะ ทุกๆห้องนะคะเขาตกแต่งได้อย่างสวยงามมากๆเลยค่ะ ห้องนอนห้องนี้จะเป็นฝั่งหน้าบ้านนะคะ แต่ก็ยังทำให้เรารู้สึกสบายตาเหมือนเดิมค่ะ เพราะว่ามีสวนอยู่หน้าบ้านเลย ห้องนี้ก็กว้างพอๆกับ Master Bedroom เลยนะคะโครงการที่นี่มีทะเลสาบและพื้นที่สีเขียวกว่า
โครงการ
หก ไร่เลยนะ มีความเป็นธรรมชาติสุดๆเลยค่ะสำหรับใครที่กำลังมองหาบ้านในพัทยานะคะ ที่นี่ตอบโจทย์มากๆเลยค่ะทำเลที่นี่จะอยู่ติดถนนมอเตอร์เวย์สาย เจ็ด นะคะ ห่างจากไอคอนสยามพัทยาและโอเชียนมารีนาเพียงแค่ ห้า นาทีเองนะ แถมยังอยู่ไม่ไกลจากโรงเรียนนานาชาติลักบี้และโรงเรียนนานาชาติรีเจนด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนสนใจอยากจะมาชมโครงการนะคะ สามารถ inbox มาได้เลยค่ะ ทำเลดีมากๆเลยค่ะ ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์เลยนะ แถมในโครงการหมู่บ้านยังมีทะเลสาบอีกด้วยนะคะ น่าอยู่สุดๆไปเลยค่ะ